ทูเจhandmade knitting และโครเชต์กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ ทูเจhandmade knitting และ crochet กันอีกครั้งนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ถักในวันนี้นะคะ เราจะใช้ไหมสีเหลือบ ขนาดสี่พายนะคะ หนึ่งเส้น เข็มโครเชต์เบอร์ห้าทับศูนย์ กรรไกร แล้วก็สายวัดค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะทำการถักโซ่ ใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ ถักโซ่ เราจะถักโซ่นะคะ จนได้ เจ็ดสิบโซ่ หรือว่า ตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการได้นะคะ เมื่อได้ เจ็ดสิบโซ่แล้วนะคะ หรือว่าความยาวที่ต้องการแล้วก็ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ ถัก เอฟ ลงไปที่โซ่ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถัก เอฟ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ซ้ำลงไปที่เดิม ถักโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พลิกกลับ ถัก เอฟ ถัก เอฟ ถัก เอฟ ซ้ำสองครั้งลงไปในที่เดิมนะคะ ในหลักเดียวกัน ตอนนี้เราก็จะได้ ห้า เอฟ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะนับโซ่ที่ตั้งด้วยนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มถักลายนะคะ ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็กลับด้านนะคะ แทงซ้ำลงไปที่เดิม ถัก F ถัก F หนึ่งแล้วนะคะ ถัก F ห้าครั้งนะคะ ห้า F สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม ต่อไปแถวที่สี่นะคะ ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถัก F โซ่หนึ่ง ข้ามนะคะ ข้ามหนึ่งหลัก ถัก F ในหลักถัดไป โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก ถัก F อันนี้จะเป็นแถวที่สี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักซ้ำแถวที่สามกับแถวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถัก F สำหรับตรงนี้นะคะ เราก็ F ลงไปในตรงกลางเลยนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถัก เอฟ โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก ถัก เอฟ โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก ถัก เอฟ เราก็จะถักแถวที่สามกับแถวที่สี่ซ้ำนะคะ จนได้ความยาวที่ต้องการค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาได้ยาวพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะว่าประมาณเท่าไหร่ อันนี้เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ประมาณสี่สิบเซนนะคะ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว อันนี้ปรับลดได้นะคะ ตามขนาดที่ต้องการ เมื่อกี้เราเริ่มจากแบบทึบนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะถัก ห้า เอฟ นะคะ แล้วก็ สาม เอฟ ถักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถัก เอฟ นะคะ แล้วก็ปลดรวบ หลังจากนั้นก็ถัก เอฟ แล้วเราก็ปลดหมดนะคะ ต่อไปก็ถักโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่งครั้งนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะคะ ปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลดหมด หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่นะคะ จนได้เจ็ดสิบโซ่ หรือตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักโซ่ได้ เจ็ดสิบโซ่แล้วนะคะ เราก็จะมาวัดตรงช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็ประมาณสามเซนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปลด แล้วก็วัดประมาณสามเซน อันนี้เราก็ จะตัดปลายให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็ปล่อย ไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คืองานที่ ทำสำเร็จแล้วนะคะ ที่คาดผมถักโครเชต์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ